สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้า มุ้งพุทรานมสดกันอีกสักครั้งนะครับประจำปี 2566 ครับเพื่อนๆ พุทรานมสดต้นนี้นะครับเราปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ7 ปีได้แล้วนะครับ ดูต้นตอสิครับใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ต้องมีการตัดตอทุกปีนะครับปีนี้ก็ตัดตอนะครับ ปีนี้เราตัดตอเมื่อวันที่ 8 นะครับเดือน 6 นะครับ มิถุนา 8 มิถุนายนนะครับเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ก็ 3 เดือนเศษแล้วนะครับ ให้ดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของพุทราหลังจาก ตัดตอ 3 เดือนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ออกดอกเต็มเลยนะครับ ออกดอกเต็มเลยนี่เริ่มติดลูกรุ่นแรกๆแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้เราเปิดชายมุ้งไว้นะครับให้แมลงโดยเฉพาะแมลงวันนะครับกับผึ้ง เข้ามาช่วยผสมเกสรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเริ่มปิดชายมุ้งแล้วนะครับ ปิดแบบด้านล่างนั่นนะครับปิดให้สนิทเลยนะครับ ไม่ให้ผีเสื้อเข้ามาวางไข่ไม่มีเพลี้ยเข้ามารบกวนเลยนะครับ นี่ครับดูความเคลื่อนไหวประจำปี 2566 ครับ เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับพุทรานมสดไว้หลายตอนแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ขออนุญาตทำคลิปประจำปี รุ่นนี้ไว้อีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมมาทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ดอกดกมากเลยนะครับตอนนี้ฉีด พ่นแคลเซียมโบรอนร่วมกับ ปุ๋ยเกล็ด0 52 34บวกกับน้ำส้มควันไม้นะครับป้องกันเชื้อราติดไปด้วยเลยนะครับ3ตัวนี้ฉีดพร้อมกันเลยนะครับ ฉีดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวตามดูอีกช่วงหนึ่งครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูพุทรานมสดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราถ่ายช็อตแรกไว้ ได้10 วันแล้วนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของ การเจริญเติบโตของดอกพุทรานะครับ ได้ยินเสียงผึ้งเสียงแมลงไหมครับ มาตอมกัน เต็มต้นเลยนะครับยิ่งช่วงสายๆจะยิ่งเยอะนะครับแต่ช่วงเย็นๆผึ้งเขาจะกลับรังนะครับเพราะเราเปิดมุ้งไว้นะครับ แล้วก็ประมาณ ขอเวลาอีกสัก2 วัน 3 วันนะครับจะปิดมุ้งแล้วนะครับ เพราะว่า พุทราที่ได้เริ่มออกผลเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ติดลูกอ่อนเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เห็นลูกไหมครับนี่ครับ ลูกอ่อนมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะช่วงเย็นๆพวกผึ้งเขาจะกลับรังนะครับถ้าเราปิดตอนนี้ก็ เท่ากับขังผึ้งไว้เลย นี่ครับพุทรานมสด แต่ต้อง บอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าเราไม่เคยใส่นมสดเลยนะครับแต่รสชาติก็ อร่อยครับหวานอร่อย นะครับนี่ปลูกใน จังหวัดนครปฐมนะครับ ใช้มุ้งครอบลงมาเลย ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับเรารู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ